ครับสวัสดีนะครับอยู่กับผมช่องแสบถ่ายทั่วนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม 2567 ครับอยู่กันที่ร้านช่างตั้มเนินพระสายล่างนะครับ เมื่อวานเราไม่ได้ถ่ายครับได้นำเจ้า ปลาวาฬสีแดงของเรานะครับมาเปลี่ยนล้อ ทำสีโช้คหน้านะครับเก็บรายละเอียดก็ของเดิมเป็นล้อ ตลาดทั่วไปครับตอนนี้ก็มาใส่ล้อแท้ครับ ของ 125 LED นะครับ นี่นะครับล้อแท้พร้อมยางครับ Modify โดยช่างตั้มนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็มาต่อเรื่องเก็บสีพักเท้าครับ เสร็จก็ล้างทำความสะอาดครับ ตอนนี้ผู้ติดตามก็ 2,220 คนนะครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับช่อง แสบถ่ายทั่วนะครับ นี่นะครับ ใส่ล้อแท้แล้วครับ ก็ดูรถตู้ไปเยอะแล้วครับดูวิ่งเหตุอะไรไปเยอะ ครับ โดยช่าง นะครับ เดี๋ยวใส่พักเท้าครับทำสี ล้างด้วยนะครับนี่ครับ ล้อเมื่อวานทำสีก็บอกโช้คนะครับก็บอกโช้คหน้ารถขี่เล่นขี่ซื้อแกงครับ ไม่ได้ทำแรงอะไรมากมายครับเก็บสภาพ ขี่เดิมๆครับ โอเคครับยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับช่องแสบถ่ายทั่วนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ